สวัสดีครับ ช่อง ร้านมิตรบริการนะครับ ช่างวิวนะครับ อันนี้ไม่ได้ทำคลิปมาก็นานพอสมควรเพราะว่างานเราเยอะแล้วก็ ไม่มีเวลาจริงๆต้องยอมรับเลยครับงานเยอะจริงๆ อันนี้ เราก็อยากจะ พอดีเรามีคอนเทนต์นิดนึงพิเศษนิดนึงก็คืออยากให้ท่านผู้ที่ซ่อมนาฬิกาเองหรือเป็นช่างก็ดีหรือไม่ใช่ช่างก็ดีนะครับผมรู้แล้วก็ ถือว่าเป็นอ่ารู้แล้วก็ผ่านไปแต่ถ้าไม่รู้ก็ เห็นว่ามันมีประโยชน์ก็ช่วยกดกระดิ่ง Subscribe แล้วก็ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับเพราะว่า น้อยเหลือเกิน <laughs> ยอดยอดไลค์น้อยนะครับแต่ว่าเราก็ทำเพื่อ คนที่เขาคอนคอมเมนต์มาว่า อยากให้ทำเราก็เราก็พยายามจะหา สิ่งที่เผื่อลูกค้าหรือว่าเผื่อเผื่อท่านท่านใดที่ยังไม่รู้เนี่ยให้รู้เพื่อที่เป็น วิทยาทานในการทำงานแล้วกันนะครับผมเวลาเราอยากอยากจะรื้ออะไรอยากทำอะไรต้องระวังตรงไหนอะไรประมาณนั้นนะครับคราวนี้ เราก็มี พอดีวันนี้เราเปิดคลิปกลางคันเลยผมรื้อไปแล้ว ทำไปได้ระดับหนึ่งแล้วแหละอย่าลืมนะครับใส่ถุงมือทุกครั้ง กันเหงื่อออก เวลาโดนตัวตัวเรือนนาฬิกา จะได้ไม่เสียแต่ว่านี่ผมยังไม่ได้ล้างตัวนี้ก็เลยเก็บไว้ให้เก็บไว้ทำคลิปนี่แหละครับก็คือนาฬิกากุ๊กกูนะครับผม อันนี้ผมซ่อมกุ๊กกูค้างไว้ ก็เลยเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็เลย อ่ายังไงอ่ะ มันมีประโยชน์ต่อผู้ที่ เคยทำหรือไม่เคยทำไม่รู้นะครับแต่ว่ามีประโยชน์ต่อการทำงานเช่น เวลาเรารื้อมาจากตัวเนี้ยนะครับผม ถ้าสังเกตดูจากตัวเนี้ย จะเอาออกยากถ้าเจอง่ายก็โชคดีไปแต่ถ้าเอาออกยากเนี่ย คือส่วนใหญ่เขาก็ไม่เอาออกกันเท่าที่ผมเห็นนะไม่เอาออกกันมันก็ ก็ยังไงมันก็ไม่สะอาดนะครับแล้วก็ไม่เรียบร้อยรูเผื่อหลวมเผื่ออะไรก็ก็เช็คไม่ได้ตรงนี้ส่วนใหญ่ที่ผมเจอในกูกูนะครับ อันนี้วิธีเอาออกนะครับที่สมบูรณ์จริงก็ต้องมีเครื่องมือพิเศษนิดนึงอย่างอย่างเช่นแผ่นเหล็กนะครับผมก็เอาแผ่นเหล็กไปเว้าไปบากไว้อะฮะ เพื่อสอดนะฮะ สอดปึ๊บเข้าไปล็อกให้มันแข็งแรงนะครับแล้วก็เอาบอกปอกเหล็กมาวาง นะครับ อย่างเงี้ยครับ แล้วก็กดออก กดออกด้วยด้วยแท่น แท่นอัดไฮดรอลิก หรือว่า ท่านผู้ใดไม่มีก็แต่จริงๆมันไม่แนะนำให้ตอกนะครับ เพราะว่าปัญหาส่วนใหญ่ที่เสียเกิดจากการตอก ตอกแล้วเอาไม่ออก นะครับ จุดเนี้ยมันจะไม่ออก เพราะยิ่งตอกยิ่งบาน เดี๋ยวเราไปตามดูกันที่แท่นนะครับ ว่าวันนี้เราจะอัดออกไหม ผมก็เตรียมเครื่องมือแป๊บหนึ่ง นะครับ ตามเข้ามาดูนะครับ อันนี้ก็คือ อ่าแท่นอัดไฮดรอลิกนะ ผมก็ทำเองครับ เอาจากทำจากอ่าไอตัวยกรถนะครับผมแล้วกดลง โดยการใช้ อ่าเหล็กนะฮะแล้วก็วาง ตำแหน่งที่ ที่คิดว่าแข็งแรงกดแล้วไม่ไม่ไม่เสียหายนะครับ แล้วก็ปิด เราก็จะกดออกด้วยแท่นไฮดรอลิกนะครับ อย่างน้อยคือมันจะไม่เสียหายถ้าเกิดว่า อ่า เวลาตอกมันจะบานครับพี่ แล้วก็เหล็กแข็งๆมานะครับ แล้วก็มา ให้ตรงรูสะอาด นะฮะแล้วก็ค่อยๆกดให้มันออกปุ๊บเห็นไหมครับ กดปุ๊บหลุดเลยเห็นไหมฮะ <laughs> ลวงเลยเนี่ยครับตัวจักรตรงนี้ก็จะหลุดออกมาครับนะฮะ เราก็จะล้าง ทำความสะอาดได้หมดนะครับ และส่วนรูตรงนี้เราก็จะเช็คได้ว่าหลวมหรือไม่หลวมนะฮะ อันนี้คือนาฬิกากุ๊กกูครับตัวจุดนี้สำคัญมากเลยที่บอกว่าห้ามตอกเพราะว่าเอาจริงๆผมก็เคยทำเสียหายโดยการตอกพยายามเอาออกโดย โดยไม่ได้ใช้กดนะครับ โดยใช้ตอกออก ถ้ามันออกง่ายก็ง่ายไป แต่ถ้าไม่ออกแล้วมันจะบาน จุดเนี้ยพอจุดเนี้ยเหล็กเหล็กด้านนี้มันจะบาน พอบานปุ๊บมันจะเอาไม่ออกคราวนี้ต้องไปเจาะแล้วก็ต้องทำเกลียวต้องอะไรต้องทำเกลียวใหม่ต้องอะไรใหม่ <coughs> นะฮะก็อย่างน้อยเราก็ออกอย่างปลอดภัยครับ ไม่มีการช้ำของของตัวเรือนนะของไอตัวเสื้อนาฬิกานะฮะ แล้วก็ อ่าเราก็จะ ให้ดูให้ชมนะครับ มันเป็นกุ๊กกูรุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่นพิเศษนิดนึง มีระบบน้ำด้วย นะครับ เดี๋ยวตามมาดูนะฮะ มีโซลาร์เซลล์นี่คือชุดใหญ่เลยนะครับ เรือนนี้ถ้าผมเดาไม่ผิดลูกค้าน่าจะซื้อมาเป็นแสนนะครับ เนี่ยครับมีมีบ่อน้ำด้วยนะฮะ นะครับ แล้วก็มีน้ำตกลงตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปปั่นกับอ่าใบพัด คือสภาพตอนแรกนี่เยินมากนี่ผมทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ก็คือเก็บรายละเอียดที่หักที่อะไรเรียบร้อยครับ ทุกอย่างคราวนี้ก็เหลือแต่ว่าจะเอาระบบน้ำใส่เข้าไปเนี่ยครับกังหันนะครับ มันจะติดอยู่ตรงนี้นะฮะมันจะติดอยู่ตรงตำแหน่งนี้ ติดเป็นเดือยเฉยๆเลย ไม่มีอะไรเลย ถ้าเป็นรุ่นอื่นจะใช้สายพานขับ แต่รุ่นนี้ใช้น้ำเลยครับ น้ำจริงๆเลยนะฮะ ก็น้ำไหลจากตรงนี้ลงมา แล้วก็มาปั่น แล้วก็ดูดขึ้นไป คือจะมีปั๊มน้ำ แต่ตัวนี้ปั๊มน้ำเสียเอาไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวให้ดูปั๊มน้ำ อ่านี่ครับ อันนี้คือปั๊มน้ำ มันจะมีวงจรนะครับ มีโซลาร์เซลล์ด้วย นี่คือเป็นระบบโซลาร์เซลล์ด้วย น่าจะเป็นรุ่นที่ ผมก็คนผมเพิ่งเจอเรือนแรกครับที่มีระบบเยอะขนาดนี้นะฮะ ก็ ลูกค้าให้ทำเราก็ เห็นของแปลกเราก็อยากทำต้องเลยต้องลุยทำให้สมบูรณ์ โดยเฉพาะไอ ตัว มอเตอร์เนี่ย อาจเราอาจจะต้องสั่งของจีนมามาทำมาแปลง เพราะว่า ของตรงรุ่นน่าจะสั่งยากนิดนึง ผมว่าของจีนก็ตัวไม่กี่ร้อยบาทก็เลยคิดว่าทำให้ลูกค้าไป ของจีนก็ใช้ได้ครับ เป็นมอเตอร์สามโวลต์เหมือนกัน แต่เดี๋ยวต้องลองกันดูอีกที เพราะว่าผมสั่งจาก Lazada ก็ถ้าใช้ได้เดี๋ยวยังไงจะมารีวิวให้ดูว่ามันโอเคไง แล้วเดี๋ยวผมจะ ลงภาพที่ทำไว้ไว้ใต้คลิปนะครับไม่ใช่ใต้คลิปลงไว้ไว้ในคลิปเลยที่ปัดปัดให้ดูตอนตั้งแต่เริ่มทำตอนแรกผมก็ถ่ายไปไม่ไม่กี่ภาพ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีให้ดูว่าสภาพตอนแรกมันแย่ขนาดไหน นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาตามดูกันแล้วกันว่าผลงาน ระบบน้ำจะสมบูรณ์ยังไง แล้วก็เครื่องที่เมื่อกี้ผมทำคลิปแนะนำก็คือแค่เรื่องการถอดของ ตัวปัดตีครับตัวเขี่ยตีข้างหลังครับจากตัวนั้นต้องถอดออกด้วยด้วยอย่างไรถึงจะถูกต้อง จะเรียกว่าถูกต้องไหมไม่รู้บางท่านอาจจะมี ช่องทางที่ถอดได้ง่ายกว่าหรือดีกว่ายังไงก็รบกวนแนะนำด้วยนะครับผมอย่างน้อยผมก็ทำในสิ่งที่ผมรู้แล้วก็อยากจะให้ ผู้ที่อยากจะทำนาฬิกาเองหรือว่าเพิ่งหัดทำอะไรเงี้ยก็ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ปลอดภัยครับ ช่วยให้เอาออกได้ง่ายแล้วก็ไม่ทำให้ของเสียหายนะครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันท้ายคลิป โอเคก็ท้ายคลิปแล้วนะครับก็แนะนำพอดีผมล้างอยู่จะให้ดูผลงานที่ล้าง ก็จะขาวสวยอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือล้างใกล้เสร็จแล้วแต่เดี๋ยวลองดูก่อนว่า ปกติไม่ค่อยไม่ค่อยได้โชว์เรื่องล้างเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นเทคนิคที่ร้านทำอยู่ประจำให้สะอาดอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยว มาตามดูกันครับยัง เราก็จะใช้สว่านเลยนะครับแล้วขัด อ่าเดี๋ยวเรามาตามดูกันตอนเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะถ่ายให้ดูที ครับอ่าเมื่อเราล้างเสร็จเรียบร้อยเราก็เช็ดให้สะอาดนะครับจริงๆแล้วมันจะต้องล้างขั้นตอนที่สามทีก็คือน้ำมันด้วยครับแต่ว่าที่ผมจะแสดงให้เห็นว่าถ้าคุณล้างสะอาดจริงต่อให้วางไว้ยังไงสนิมก็ไม่กินนะครับบอกได้เลย เราทดทดลองมาแล้วคือถ้าถ้าเราขัดสะอาดจริงของผมไม่ได้ใช้มือขัดนะครับผมใช้สว่านขัดมันก็เลยสะอาดนิดนึงแต่ว่าต้องให้ ทุกซอกทุกมุมสะอาดนะครับบนผิวเหล็กเนี่ยถ้าเกิดไม่สะอาดเนี่ย มันจะเกิดออกไซด์ทำให้เกิดสนิมนะครับผมทีนี้ เราก็ ล้างให้สะอาดก่อนแล้วก็เช็ดให้ความสะอาดให้แห้งแล้วลองทิ้งเอาไว้ดูส่วนใหญ่ผมทิ้งไว้ก็ไม่เป็นสนิมแต่ว่าขั้นตอนเราจะมีล้างน้ำมันอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ เด็ดขาดเลยเรื่องสนิมจะได้ไม่มีขึ้นมาอีกนะครับแช่น้ำมันทิ้งไว้อีกนิดหน่อย แล้วขึ้นบันไดให้แห้งทีนี้ อันนี้ผมเช็ดทำความสะอาดอ่าเสร็จแล้วก็จะมาจบคลิปกันแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า <coughs> ก็หลักๆเลยก็คือให้ดูนาฬิการุ่นที่เป็น อ่ากุ๊กกูมีระบบเยอะนะครับแล้วก็การสอนถอดจุดที่เป็น อ่าจุดที่มันเป็นจุดเสี่ยงในการถอดแล้วถ้าถอดผิดวิธีมันจะเกิดปัญหาอะไรยังไงเนี่ยก็คือได้แจ้งไว้ในคลิปแล้วถ้าติดตามแล้วมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ อ่ายังไงก็ request กันมาอยากให้ทำ คลิปอะไรอีกก็ บอกมาใต้คลิปได้เพราะว่าเอาจริงๆตอนนี้ผมงานเยอะก็ถ้ามีเวลาเราจะปลีกเวลามาทำให้อ่าเพื่อ อ่าลูกเพจที่อยากจะติดตามชมนะครับยังไงก็อ่าสวัสดีแต่เพียงเท่านี้นะครับและยังไงติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ